สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับ ทางช่อง Cat Mew Photo ครับ คลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิง วิธีการขายส้มเขียวหวานนะครับ ผมจะพามาเบิงการขายส้มเขียวหวานแบบ จอดขายริมทางนะครับ เป็นอาชีพที่เริ่มต้นได้ง่ายๆนะครับ เนื่องจากว่าเราบ่ต้องไปหาจุดลงที่ตลาดนะครับ ถ้าเราไปขายอยู่ตลาดนะครับ จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับ การล็อกผลไม้นะครับ ก็คือ เขาเจ้าจะ กำหนดว่าให้ขายนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขายต่ำกว่าราคาของคนอื่นก็บ่ได้นะครับ แล้วก็เสี่ยงกับโควิด เพราะว่าช่วงนี้ก็ โควิดระบาดนะครับ ไปทั่ว นะครับ มองได้เป็นมอง คนหลายนะครับก็บ่เป็นตาไปอยู่นะครับ พี่น้อง รวมถึงคนซื้อพร้อมนะครับ บ่แม่นแต่คนขายนะครับ มื้อนี้ก็เลยพามาเบิง วิธีนะครับ เบิงวิธีการขาย ส้มเขียวหวานนะครับ ด้วยการจอดริมทางริมถนนนะครับ การเลือกมองเลือกสถานที่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เข้าหาจุด นะครับ จอดบ่จำเป็นต้องใกล้ เมืองนะครับ ขอแค่ว่าอยู่ ที่ตัวอำเภอนะครับ จะเหมาะที่สุดนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะมาทำธุระ นะครับ ที่ตัวอำเภอนี่แหละหรือว่าสัญจรไปมานะครับผม การเลือกจุดจอด นี่นะครับ หาหมองถนนซีเลนนะครับเส้นขาวกว้างๆจอดแบบนี้นะครับ ส่วนการขายนะครับเขาจะขายแบบเป็นถุงนะครับ เน้นการขายเป็นถุง นะครับ ก็คือเขาจะ เฮ็ดเป็นถุงละร้อยถุงละห้าสิบบาท นะครับผม ลูกค้าที่อยู่บนถนนนะครับ ส่วนใหญ่จะซื้อกันเป็นร้อยนะครับ ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนน้ำหนักขึ้นอยู่กับ สินค้าเฮานั่นละนะครับ คือจังสมที่ผมได้มานะครับ ต้นทุนนะครับรวมรวมราคาน้ำมันแล้วมาหารออกมานะครับต้นทุนอยู่ที่สิบเก้าบาทนะครับมื้อนี้ผมขายเป็นสี่โลร้อยนะครับ นี่นะครับ เราจะเฮ็ดเป็นสามโลร้อยก็ได้ นะครับสองโลครึ่งหนึ่งร้อยบาทก็ได้นะครับขอแค่เป็นถุงละหนึ่งร้อยนะครับนี่นะครับเทคนิคการขายบนถนน นะครับเฮ็ดเป็นถุงไปเลยนะครับถุงละร้อยนะครับเฮ็ดหลายเท่าใดแห่งดีนะครับบ่จำเป็นต้อง ว่าไปย่านขายบ่เบิดจังซั่นจังซี่นะครับเฮ็ดได้หลายเลยนะครับเฮ็ดให้เต็มร้านไปเลยอันนี้ผมก็จัดบ่ทันแล้วฟ้าวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนเพราะว่าส้มมันเหลือบ่หลายนะครับ คือเปิดร้านขึ้นมานี่ก็ขายดีแล้วนะครับก็ย่านมัน ย่านสินค้าเบิดก่อนย่านบ่ได้ถ่ายนะครับ อย่างที่สองได้แล้วนะครับสถานที่จอดอย่างที่แรกอย่างที่หนึ่งสถานที่จอดอย่างที่สองเทคนิคการขายก็คือการใส่ถุง นะครับ อย่างที่สามก็คือการเลือกสินค้านะครับพยายามหาสินค้าที่จะมาเฮ็ดเป็นโปรโมชั่นได้ โปรโมชั่นที่เฮาคุ้นตา อยู่อยู่ที่ตลาดหรือว่าอยู่ไสกะซางนั่นก็คือสามโลร้อยนะครับสี่โลร้อย นะครับโปรโมชั่นอันถูกไปก็นั่นมัน มันก็หายากสำหรับ สินค้าเฮาแล้วนะครับกะอันนั้นก็ตัดตัดไป นะครับพยายามหาของที่จะมาเฮ็ดสามโลร้อยได้ นะครับ กำไรสิหน่อยสิหลายเฮาค่อยมาว่ากันที่หลังนะครับพยายามหาสินค้าที่ เอาง่ายๆก็คือต้องต่ำกว่ายี่สิบห้าบาทนะครับ ค่อยจะเหมาะสมที่จะมาเฮ็ดสามโลร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าต่ำกว่ายี่สิบบาทเฮาสามารถเฮ็ดสี่โลร้อยได้ก็เฮ็ดนะครับเพราะว่าสินค้าออกเร็วลูกค้าติดใจนะครับ อยู่นี่เขาขายของดีคุณภาพ ของถูกคุณภาพดีนะครับเขาก็จะมาหลายนะครับ มาหลาย นะครับมาซื้อกันหลายก็ว่าได้นะครับ ลูกค้าที่ซื้อกลับบ้านไปนะครับมาเฮ็ดธุระปะปังในอำเภอนะครับ ซื้อสินค้าเขาแล้วนะครับกลับไปบ้านกลับไปปากต่อปากกันไปอีกนะครับว่ามีรถจอดขายบักส้มนะครับราคาถูก นะครับ บักส้มก็แซ่บแซ่บหวานหวานนะครับ ได้หลายพร้อมทั้งทีนะครับกับปากต่อปากกันไปเป็นการโฆษณาไปในตัวเลยนะครับ และการลงใน Facebook ก็สำคัญนะครับ Facebook เฮาขายอยู่อำเภอใดนะครับเฮาก็ไปลงในกลุ่มของอำเภอนั่นนะครับเพราะว่าเชื่อว่าทุกทุกอำเภอจะมีกลุ่ม นะครับกลุ่มที่ใส่ขายของกลุ่มที่ใส่ โพสต์เรื่องเล่าวทั่วไปนี่ละนะครับเฮาก็ไปลงในกลุ่มของเพิ่นนะครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มเขาก็เปิดโอกาสให้ให้ลงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าช่วงโควิดจังซี่ส่วนใหญ่ก็สิขายออนไลน์กันนะครับเขาก็ไปลงในกลุ่มนะครับว่า เขาขายอยู่หม่องนั่นหม่องนี่อย่าไปอยู่ใกล้ชุมชนนะครับผมจะบอกเทคนิคการจอดริมถนนนะครับถ้าอยากอยู่ใกล้ชุมชนก็ไปอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ ก็คือไปอยู่ข้างธนาคารไปเลย อ่าไปอยู่ข้างตลาดไปอยู่ ข้างธกสอีหยังไปจังซี่เลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากขายริมทางแล้วนะครับอย่าไปจอดใกล้ชุมชนนะครับ เฮาจะบ่สะดวกในการขายของเฮาแล้วก็ลูกค้าที่มาจอดซื้อก็จะบ่สะดวกนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับ สถานที่จอดนี่ก็ถือว่าสำคัญที่สุดเลยล่ะ เลือกมองเป็นโฮมเป็นเงาพ่อได้อยู่สบายนะครับอยู่อยู่สบายแน่จังน้อยนะครับเฮาก็สิไปพักช่วงเที่ยงนะครับไปเข้าห้องน้ำไปกินข้าวช่วงเที่ยง นะครับแล้วก็มาตั้งกันใหม่ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ อุปกรณ์เนี่ยเอาตามผมนี่เลยก็ได้นะครับเพราะมีโฮมหนึ่งตัว นะครับตาสั่งหนึ่งอันอันนี้ผมเอามาวางตาสั่งซื่อๆนะครับโต๊ะนี่พี่น้องบ่มีก็บ่เป็นหยัง นะครับสินค้าเขาวางท้ายรถนะครับท้ายกระบะเลยนะครับ รถเก๋งก็ได้นะครับรถเก๋งเขาเขาเอา เอาโต๊ะมานะครับใส่โต๊ะ โต๊ะน้อยจากอันนึงนะครับมาแทนมาแทนกระบะนี่ เพราะว่าบางคลิปผมก็ใส่เป็นโต๊ะ เอ่อแปดสิบคูณเมตรยี่สิบนะครับโต๊ะเล็กธรรมดาเขานี่แหละนะครับ นี่นะครับ โฮมนะครับใส่เบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับใส่เบอร์หกสิบ มันหลอกแล้วของผมก็เลยนี่นะครับเขาเจ้าจะเขียนไว้ว่าเบอร์หกสิบนี่แหละ ครับใส่เบอร์ใหญ่เลย ซื้ออันเดียวจบนะครับโฮมนี่ประมาณเก้าร้อยบาทตาสั่งนี่ ตาสั่งกับเก้าร้อยนะครับ บางร้านก็ขายพันหนึ่งร้อยบาท ตาตุ๊กตาคู่นะครับสิบห้ากิโล นะครับถุง ถุงเขาจะใส่ สี่โลร้อยนี่เขาใส่เป็นเก้าคูณสิบแปดนะครับ ใส่ถุงฮีโร่นะครับ มันจะเหนียวใสดีพร้อมนะครับ ถ้าสามโลร้อยเขาใส่เป็น แปดคูณสิบหกอันนี้เอามาใส่สำหรับห้าสิบบาทใส่สองโลก็พอดีนะครับใส่สามโลก็ได้ เป็นได้พี่น้องรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นไปนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ออกจากบ้านมานะครับไปรับผลไม้ ร้านขายส่งในอำเภอก็ได้ นะครับ เอามาล่องก่อนอย่าเพิ่งไปตลาดส่งใหญ่นะครับของผมนี่เอาอยู่ที่ตลาด อุดรเมืองทองนะครับส่วนพี่น้องเริ่มใหม่นี่หาร้านส่ง ที่อยู่ใกล้ๆบ้าน นะครับเอามาขายแรกๆนี่เอาเอาแค่ทุนพอนะครับอย่าฟ้าวไปเอากำไร เฮาอยากได้กำไรเฮาค่อยไปร้านส่งที่มันใหญ่ๆ ที่เขาเจ้าขายถูกๆนะครับ ค่อยไปเอากำไรตรงนั้น ส่วนเฮาเริ่มใหม่นี่เฮาเอาทุนเฮาก่อนนะครับ ลองฝีมือก่อน ลองลูกค้าก่อนให้ลูกค้ารู้นะครับว่าเฮาขายอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้องชิวๆเลยนะครับนี่ชิวๆเลย บ่ได้มีหยังซับซ้อนนะครับ ผ้ากะเฮาใส่ ใส่พื้นเดียวจบ อันนี้ผมซื้อใน Lazada นี่ร้อยยี่สิบบาทนี่ รวมส่ง นะครับผ้ามันจะอยู่ที่หกสิบบาทมั้งนะครับสองคูณสามเมตร รวมส่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าตามตลาดก็สิอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทหกสิบบาทนี่แหละครับ ไม่ต้องเอาหนานะครับไม่ต้องเอาหนาเอาไว้ เอาไว้คุ้มของแล้วก็เอามาบังแดดนี่ครับง่ายๆบังแดดก็ง่ายๆเลย นะครับ เพราะว่าพอดีของผมมันแดดมาทางหลังนะครับแดดมาทางหน้ารถนี่นะครับ ก็ต้องบังแบบนี้นะครับ แดดหน้าหนาวยิ่งพี่น้องที่เริ่มหน้าหนาวนี่สบายนะครับเพราะว่าแดดบ่ฮ้อนนะครับอากาศเย็นสบายนะครับ ขายของก็บ่ฮ้อนนะครับ นี่ครับพี่น้อง พามาเบิ่งอาชีพของทีมงานพรมแดงเฮานะครับบ่แม่นถ่ายคลิปซื่อๆนะครับนี่ก็เป็นอาชีพของทีมงานพรมแดงเลยนะครับ เฮามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าตอนที่ ตอนที่เฮาเริ่มต้นนะครับพยายามหาข้อมูลขายผลไม้ริมทางมันบ่ค่อยมีคนเฮ็ดคลิปนะครับ พอเฮาได้ขายเองนะเฮาก็เลย พยายามจะเฮ็ดคลิปนะครับออกมาให้พี่น้องที่สนใจนี่ได้ศึกษาได้เอาไปปรับใช้นะครับ อาจจะไปเฮ็ด ได้ดีกว่าผมนะครับกะคอมเมนต์พูดคุยกันได้มาแนะนำผมได้นะครับ เพราะว่าผมกะเอาง่ายไปก่อนนะครับเพราะว่าเฮา จังไดล่ะต้องย้ายไปเข้าห้องน้ำห้องท่าพร้อมนะครับก็เลยตั้งถาวรบ่ได้ นะครับถ้าจะให้ดีอีหลีผมไปเห็นเขาเจ้าเฮ็ดมาเขาเจ้ากะเอาไม้อัดมาเฮ็ด มาเฮ็ดเป็นสั้นเลยนะครับ เฮ็ดเป็นสั้นเป็นระดับขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงท้ายรถนี่ พอลูกค้ามองมานะครับก็จะเป็นถุงส้มเลี้ยงขึ้นเป็นคันบันไดนะครับสักสามคัน นะครับอันนั้นจะสวยงามมากนะครับผมก็กำลังจะว่าจะเฮ็ดอยู่นะครับกะเบิ่งก่อนว่าเขาจะได้ขายหยัง ในอนาคตนะครับจะได้ใส่หรือบ่ได้ใส่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง คลิปนี้จะยาวในจักหน่อยนะครับ ค่อยพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ ส่วนจะ เอ่อมาพูดคุยกันเรื่องหยังนะครับค่อยติดตามในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้เด้อนะครับผม สวัสดีครับ